สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแต๋วในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยแรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องพลังงานน้ำค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้ถึงประโยชน์ของน้ำแล้วใช่ไหมคะ ว่าในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราสัตว์หรือพืชต่างๆ นั้น ล้วนแล้วแต่ต้องการน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ตื่นเช้ามาเด็กๆก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำคุณแม่ก็ต้องนำน้ำนั้นมาหุงข้าวทำกับข้าวซักผ้า ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์จากน้ำทั้งนั้นเลยนะ ประโยชน์ของน้ำมากมายมหาศาลเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดซิว่าน้ำยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอีกนะ น้ำนั้นมีอีกหนึ่งความสำคัญก็คือ การนำมาสร้างพลังงาน มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันนั่นเองนะคะเด็กๆ แต่เราจะมีวิธีการอย่างไรนั้น เราไปเรียนรู้ในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่น้ำนะครับ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพลังงานน้ำนั่นเองครับ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ
พลังงานน้ำคือ รูปแบบหนึ่งของการสร้างกำลัง โดยอาศัยพลังงานของน้ำที่เคลื่อนที่ ปัจจุบันนี้พลังงานน้ำส่วนมากจะถูกใช้เพื่อในการผลิตไฟฟ้า นอกจากนี้แล้ว พลังงานน้ำยังถูกนำไปใช้ในกรมชลประทาน โดยได้มีการสร้างกังหันน้ำเพื่อใช้ในการงานต่างๆ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการประยุกต์ใช้พลังงานน้ำในยุคแรกนั้น เป็นการส่งต่อพลังงานโดยตรง ทำให้การใช้พลังงานน้ำในยุคนั้น ต้องอยู่ใกล้แหล่งพลังงาน เช่น น้ำตก แต่ปัจจุบันนี้พลังงานน้ำได้ถูกใช้เพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้ากันอย่างกว้างขวาง ทำให้สามารถส่งต่อพลังงานไปใช้ในที่ที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำได้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าพลังงานน้ำสามารถนำมาสร้างเป็นกระแสไฟฟ้าให้เราได้ใช้งานกันค่ะ แต่ เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่ามีสิ่งหนึ่งที่กำลังหมุนตามกระแสของน้ำ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่านั่นคืออะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นคือกังหันน้ำ กังหันน้ำจะเคลื่อนที่ตามการไหลของน้ำหรือว่าการตกของน้ำเพื่อให้น้ำไหลไปสู่การผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ เด็กๆลองบอกว่าในบ้านของเด็กๆเนี่ยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างคะ ที่เราจะต้องเสียบปลั๊กไฟหรือว่าสวิตช์ไฟเพื่อใช้งานค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีหลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่น โทรทัศน์ พัดลม แล้วก็โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ เด็กลองไปสำรวจดูที่บ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้เรื่องพลังงานน้ำคุณครูก็หวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันต่อไปเลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูแล้วค่ะสวัสดีค่ะ